สีขาวขยับเรือกดขุน สีแดงยกเรือขึ้นหนึ่งช่อง สีขาวกินเบี้ย สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงเดินเบี้ยสวนขึ้นไป สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงทิ่มสวนอีกครั้ง แต่ตานี้สีขาวกิน สีแดงใช้เบี้ย สีขาวจึงใช้ม้ากินเบี้ยคืน สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ สีขาวถอยกลับ สีแดงดันเบี้ยคู่ริม สีขาวครับทิ่มสูงขึ้นมา สีแดงกินเบี้ยริมกระดาน สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีแดงเอาเรือบุกขึ้นไปจับเบี้ยตัวหลัง สีขาวใช้เรือผูก สีแดงเริ่มขยับม้า จากนั้นสีแดงครับกินเบี้ยสูง สีขาวใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีแดงขยับเรือลุกไปหนึ่งที สีขาวขยับขุนหลบ สีแดงดึงเรือเตรียมไปช่วย สีขาวจึงเดินม้ากินลุก สีแดงหลบ สีขาวถอยม้ากลับไป สีแดงขยับเรือ สีขาวกินเบี้ย สีแดงเดินโคน สีขาวทิ่มเบี้ยริม สีแดงเดินโคนหลบ สีขาวกดเบี้ยคู่ขนาน สีแดงเอาม้าหนี สีขาวหงายรุก สีแดงหลบ สีขาวขยับม้าครับ สีแดงเดินโคนไล่ม้า สีขาวกินแลก สีแดงใช้เบี้ย สีขาวใช้เรือ สีแดงเอาโคนไล่ สีแดงครับ เอาโคนค่อมม้าค่อมเรือ สีขาวแก้โดยตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวเดินม้าหนี สีแดงขยับม้าจับม้าจับเรือ สีขาวจึงกิน สีแดงใช้โคน สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวจับม้า สีแดงใช้ม้าจับเรือ สีขาวถอยเม็ดไล่ม้า ม้าแดงตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงจึงเดินโคน คราวนี้สีขาวตีรุกว่าง สีแดงหลบ สีขาวหงายเบี้ย สีแดงเดินขุน สีขาวพัฒนาเบี้ยหงาย สีแดงดึงเรือกลับมา สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงใช้โคนกิน สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงขยับม้า สีขาวเอาเรือกด สีแดงเดินขุนผูกม้า สีขาวลุก สีแดงใช้ขุนจับเรือ สีขาวจึงจับสองม้า สีแดงเอาเรือโยนเข้าไป สีขาวไม่สนใจ กิน ลุก จน